มีจะทำอะไร ว้าว ดูนี่มะพร้าวแบบ กองใจเลยค่ะมะพร้าวสดดำเนินหอมหวานชื่นใจ ดูพ่อค้า แก่แบบ ร้อนๆได้เจอน้ำมะพร้าวสดๆแบบนี้ลุยกันเลยค่ะ นู่นสามีเดินไปนู่นแล้วค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแคว บรรยากาศก็จะมีร้านขายของ ทั้งสองฟากเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม ลูก วันเนาะ
อันนี้สวยนะออน
สอง สาม
มันเห็นวิวสูงไง
อ่ะน้องกับพี่รัฐ
นอนกับพี่รัฐนอนมี
อ๋อถ่ายยังไม่รุ่น
อันนี้แต่ บันไดสะพานนี้คนญี่ปุ่นไม่ได้ทำนะคนอเมริกาทำ
ใครว่า
ป๊าป๊าบอก
ใครเหรอ
เออคนป๊าป๊าบอกคนอเมริกาทำ
ทุกคนที่มาที่นี่นะคะ จะต้องมาถ่าย
ไปล็อกเนี้ยล็อก
คู่กับสะพาน
ดูแล้วว่าตรง
แม่น้ำแควใครอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนก็สามารถเข้าไปดูประวัติได้นะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่ริมแม่น้ำด้วยนะคะ
ตรงนี้ได้ไหม
มุมนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยค่ะ วันนี้ก็จะมีทั้งชาวต่างชาติมาเที่ยวด้วย ค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็น่าสนใจมากๆของจังหวัดกาญจนบุรี ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาลองมาสักครั้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวพร้อมกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปในตัวเลยค่ะตาซื้อปลาของคุณยายนี่ค่ะ1ถุงเดียว สามีกำลังทำหน้าที่เป็นช่างภาพค่ะ ซึ่งปกติแล้วจะเป็นคนถ่ายภาพไม่เป็นเลย แล้ววันนี้มาทำช่างภาพให้ ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้ควายลงน้ำเลยค่ะ นู่นเย็นสบายเลยป้าป้า guck mal Fisch กิบา Fisch
ขายาวลูก
รุตาจะเอาปลามาปล่อยมุมนี้ค่ะ ควายเขาก็ร้อนค่ะมานอนตากน้ำอยู่มุมนี้ค่ะ ป้าป้านั่นแหละเม็ดควาย สามีเดินบนอยู่ข้างควายไม่กล้าเข้าใกล้ ตามต่อมาด้วยปางช้างเผือกจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้มาดูช้างด้วยกันค่ะ อากาศที่ช้างอยู่ก็ค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ น่ารักน่ารักโอ้ยแกว่ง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 ใหญ่เลย โอ้ยน่ารักจังตัวเอง
ชื่อปามี่จ้ะ
ปามี่ ปามี่ปามี่น่ารักจังปามี่ปามี่ปามี่อัลโหลปามี่ นี่เอาปามี่ปามี่ว้าวปามี่เอากินแล้วเหรอ กินตอนไหนไม่เห็น ไวดีแท้ โอ้ย ยื่นให้เขาดีๆ ให้เขาดีๆลูกเออว้าวปามี่กินเก่งจังเลยอะ แล้วเอาอีกเอาอีก น่ารักมากเลยค่ะ ปามี่เต้นแบบโอ้โหเพลงแบบล็อกด้วย ปามี่เอาอีกไหม
ถ่ายรูปไปเล่าหน่อย
เร็วๆอย่าให้เขารอ
การกินอาหารวันละ
ก็จะมีมันแก้วนะคะให้กับช้างก็เป็นตะกร้าละ100 บาทค่ะ ปามี่มาแล้ว ปามี่
จมูกเขาจะดีครับเขาจะรู้ว่ามีอาหาร แล้วถ้ามาคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องมีมาอีก
ปามี่ปามี่เอาดีๆลูก
หันหลังกลับแล้ว กินวันละ350ครับ กินได้ตลอดช้างจะหยุดกินก็ตอนนอนอย่างเดียว
ถ่ายรูปให้
เขาอายุประมาณ27 ปีนะคะชื่อปามี่ค่ะ นี่ไงเขาไปแล้ว อิ่มแล้วจะไปแล้วงานไม่ให้กินสักที
ไปก่อนมาเป็นมา
ไปแล้วเหรอ
ทันทีเลย ฮะ โอ้
เก่ง
น่ารักจัง
ไปแล้วเก่งจังเลย
โอ้น่ารักลูก
หลัง
โอ๊ยเป็นอะไรอ่ะ
หูคัน
คันเหรอลูก โอ้
ปล่อยมันอย่างนั้นแหละปล่อยมันอยากทำอะไรทำมันเลย
โอ้
ตามภาษามันเลย
โอ้น่ารักน่ารักปามี่ปามี่น่ารัก
อันนี้กลับบ้านดีๆนะคะ
คันเหรอลูก
ไปแล้วนะ
โอ้ยกี่กิโลคะเนี่ย
น่าจะประมาณ 2,900
2,900
เพราะมันตัวเล็กที่สุด
ตัวเล็กที่สุด
4,000 กิโล
โอ้
เหมือนรู้ว่าแบบ
เราไปแล้ว
จะได้ไหม
เรารู้แล้วตรงนี้เขาก็
ตอนนี้วรุตาอยู่ที่ปราสาทเมืองสิงห์ซึ่งเป็นปราสาทที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากๆเลยค่ะ ไปชมกันด้วยกันนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีมีอะไรที่ให้น่าท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ดูสามีเอาดอกลีลาวดีทัดหู <laughs> สามีเธอทำอะไร ว้าว so wunderschön sehr schön Mann bist du da.
Und riecht gut.
Ja, riecht gut, ne? Riech mal.
โอ้ยอะไรเนี่ย
ถ่ายก่อนนะมา แม่ยืนคนละมุม
ได้
ชอบถ่ายรูปนะ ถ่ายพี่รักดิ
ตอนนี้คณะของเราอยู่ที่ร้านแซบนัวกาฬสินธุ์ เดินมากก็แน่นอนค่ะ เราก็ต้องเติมกำลัง ที่นี่นะคะมีไก่ย่างเนื้อหนังปีกตูดสดสะอาดอร่อย
ไม่มีตับเหรอ
บรรยากาศของร้านนะคะ ร้านนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 21 นาฬิการ้านปิดทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็เมนูเนื้อยำก็มีตำยำเหลากุ้งดองก้อยขม ลาบน้ำตกต้มขมเสือร้องไห้ขอบใจเด้อจ้า มาแล้วค่ะเมนูแรกของเรา
เห็นไหมมันจะไม่อืดในท้องเรา
สมาชิกของเราร้อนๆแบบนี้ต้องเบียร์เย็นๆ
ก็บอกว่าการกินเบียร์นะ มันต้องรีให้แรงแล้วก็ความอืดเราจะไม่อืด
อ๋อ มีเทคนิคในการดื่มเบียร์ด้วยค่ะ
ใช่ แต่ถ้ากินเบียร์อย่างนี้มันจะอืดในท้องเรา
อ๋อ เพราะว่ามันอะไรนะมันไอฟองมันยังไม่ออก
ฟองเนี่ยแหละ
เออ
ใช่
ว้าว หมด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 กันเลยค่ะ